สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ คลิปนี้จะเอาเลขรัฐบาลไทยให้เนาะค่ะ เลขวิ่งสนามบินน้ำมาแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เลขวิ่งแม่นๆ เนาะ เข้าทุกงวดเลย เลขวิ่งสนามบินน้ำ เข้าทุกงวด เมื่อคืนนี้ไม่ได้ลงเลขนะคะ เมื่อคืนนี้ เหนื่อยมากก็เลยไม่ได้ลงเลย มาลงวันนี้ ฝากเป็นกำลังแรงใจด้วยนะคะ พี่น้องเด้อ ฝากเป็นแรงใจในเด้อค่ะเด้อ ช่องเล็กๆ ช่องน้อยๆ ช่องนี้ค่อยเป็นค่อยไปเนาะค่ะเนาะ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อ พี่น้องเด้อ คันบ่เอานี่ใส่ก็บ่ตรง พี่น้องเอ้ย เอานี่ใส่ก่อนเนาะ รัฐบาลไทย เลขวิ่ง เอา วิ่งกันนี่ สนาม สนามบินน้ำ เลขเพิ่นเข้าซุงวดเด้อจ้ะ ปานนั้นข้อยก็ยังบ่กล้าซื้ออยู่ เลือกซื้องวดบ่หนึ่งเพิ่นให้ 9 ก็ซื้อแต่ 99 ตัวเดียว <laughs> เดี๋ยวสิเอา เดี๋ยวสิคัดใส่แอดหน้าๆ ให้เนาะค่ะเนาะ พี่น้องเนาะ เข้าเด้อค่ะ คันคัดใส่แอดหน้าๆ เนาะ 16 มี.ค. 68 ใช่ไหม มันทัดหน่อย แต่ว่าใส่มันเป็นดูบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ เลขวิ่งสนามบินน้ำ ให้มา 5 เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียว ก็ลืมปากกาเข้ามาแล้วมื้อนี้ อยู่ในร้านบ่นะ เฮ้ย ก็ได้ 5 เม็ดเดียวเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็เอาใส่นำกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เลขของอัน พระอาจารย์ต้นแม่จ้ะ เลขเจ้ามือย่านในพระอาจารย์ต้นนี่ เพราะว่ามันบ่หลายตัวแม่จ้ะพี่น้อง เลยสิใส่คลิปเดียวกันเนาะ เพิ่นให้มาหน่อยๆ ตัวหนึ่ง มันบ่หลายคู่ พระอาจารย์ต้น นั่นวิ่งหากันเลยเห็นบ่ วิ่ง โอ้ย สิบ่ตรง เท่ากับ 5 จับคู่ให้ แค่หางเดียวเองพี่น้องเอ้ย 855 แล้วก็หมุนในนี้นะคะ 85 58 55 แถมอีกตัวคือ 88 ที่จริงก็มีแค่นี้นะคะ แต่ท่านให้ด้วย เหมือนกันเลยเนาะ นี่ วิ่งเหมือนกันเลย เอาพี่น้อง แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เราจะเอาเลขของอะไรนะ ของแอดนานามาให้ดูเนาะ ลงไปแล้วแหละ มันไม่ใช่นะนี่ ลงไปแล้วแหละแอดนานา ไปดูย้อนหลังได้นะคะ แต่คลิปนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าเอามาใส่กันเนาะ เอามาใส่กันสิ พี่น้องเอ๋ย นี่ค่ะพี่น้อง วิ่ง 5 ใช่ไหมคะ ของอะไรนะ ของสนามบินน้ำวิ่ง 5 แล้วก็จับใส่แอดนานาเลยค่ะพี่น้อง เออ จับใส่แอดนานาเนาะ พี่น้องแคปหน้าจอเลยเด้อค่ะเด้อ นี่เห็นบ่พี่น้อง เด่น 5 บ่ อันนี้วิ่ง 5 นี่คือตัวนี้เป็นหลักนะคะ คือแม่นเข้าทุกงวด อันนี้ก็บ่รู้เพิ่นเข้าทุกงวดบ่ แต่ว่าเลขเพิ่นก็แม่นอยู่เนาะค่ะเนาะ เด่น 5 แล้วก็มีนี่ ใส่นี่เลย นี่หลัก 5 มีหลัก 5 พอดีเลยค่ะ หลัก 5 เนาะ มี 58 59 50 51 52 แค่นี้เองนะคะ ข่อยสิเล่นนี่ละงวดนี้ งวดบ่หนึ่งเล่นตัวเดียวบ่ได้แม่น ก็โอกาสถึงน้อยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่ข่อยสิเล่นได้นี่ นี่ค่ะ คันเข้าล่างนี่คือบ่ต้องกลับเลย แต่ว่ากลับไว้กันเอาทื่นเด้อค่ะเด้อ มื้อหนึ่งเอาตัวกลับเนาะ นี่ค่ะงวดก่อน แอนนาน่า เข้าบนเฉย ปกติจะเข้าล่างเด้อค่ะ 94 ตรงๆ เลยเนาะ เข้า 94 เลขของอันสนามบินน้ำมา สนามบินน้ำมา 5 นะคะ โอ้ มา 9 ค่ะ เขียนไว้ก่อน วิ่งสนามบินน้ำเท่ากับ 9 เม็ดเดียว เขียนกันลืมค่ะ พี่น้อง เขียนไว้เตือนตัวเองนี่แหละ ขี้หลงขี้ลืมนะ คืองวดที่ผ่านมา นี่คืองวดนี้นะคะ พี่น้องนะ ก็ให้พี่น้อง นี่วิ่ง 5 ให้พี่น้องจับใส่ 5 มี 58 59 50 51 52 นะคะ พี่น้องนะ มีห้าหางเองค่ะ ดีกว่าเราไปซื้อเจ้านู้นมั่ง เจ้านี้มั่ง เป็นหลายตัวทีนี้ เป็นหลายเม็ดทีนี้ ยิ่งเยอะไป มีตรงกับกันไหมนี่ มีตรงกันไหม โอ้ มีตรง 58 ค่ะ ของอาจารย์ต้นเนาะ โอ้ย ไม่ใช่ เออ ของ อ.ต้น ทำไมไม่เขียนของ อ.ต้น โอ้ ยายแดง เจ้าเลยสิบ่รู้ว่าเลขผู้ใดเนาะ เดี๋ยวนะ นี่ล่ะข่อยก็ลืมหน้าลืมหลัง เลขพระอาจารย์ต้น จั่งใด๋เขาบ่เขียนเนาะ ข่อยก็ได้ โอ้ย มันสิรู้ว่าเลขผู้ใด นี่เลขพระอาจารย์ต้นเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง แคปไว้ใหม่ค่ะ มันสิลืม มันสิบ่รู้ว่าเลขผู้ใด ข่อยก็ได้ นี่เบิ่งสิแอดหน้าๆ เด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่บุกล้องก็ได้ เอาเห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำเด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปค่ะ ช่องยังน้อยอยู่เนาะค่ะเนาะ ช่องยังเปิดใหม่อยู่เนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ